สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับทองจะมาติดตามเรื่องการปลูกยาสูบ ขึ้นชื่อว่าบ้านแพงแล้ว ก็ต้องเป็นที่รู้จักกันในนามยาสูบบ้านแพง เป็นพืชเศรษฐกิจที่โด่งดังอันดับหนึ่งของบ้านแพง เราไปดูกันครับ นะครับ ไปคุยกับเจ้าของสวนเลยนะครับ สวัสดีครับลุงจันทร์ครับ เอ่อ นี่สวนลุงจันทร์ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เก้าไร่ครับ
เก้าไร่เนาะ เอาสิบอกภาษาอีสานนี่แหละ อ๋อ ปีนี้ปลูกยังเกาะ
ยา
ยาสูบ พันธุ์ยังลุงจันทร์ปลูกนะ
เวอร์จิเนีย
เวอร์จิเนียเนาะ ก่อนที่สิปลูกนี่ เตรียมดินจังไดเนี่ย ขั้นตอนการเตรียมดิน
มันก็เตรียมดินให้แห้งครับ
อ่า ไถจักเทือ
สาม
มีไถยังแน่ครับ
ผ่านเจ็ดผ่านสี่ครับผ่านผ่านสี่สองเที่ยว
โอ้ ผ่านสี่สอง สองเที่ยว ผ่านเจ็ดเทื่อหนึ่งเนาะ อ๋อ ไอตอนที่เขาเห็นนี่มันไถเรียบร้อยแล้วแม่นบ่สาสามรอบแล้ว
ครับเรียบร้อย พร้อมแล้ว
อ่า พร้อมแล้ว วันนี้ เอามาขุดหลุมนี่ ระยะแถวกับระยะต้นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นต้นต้นนี่มันจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเซน
ต้นนี่เนาะ
ครับระยะระยะห่างของแถวเจ็ดสิบห้า
เม็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเซน
โอ้ เม็ดสิบห้า วันนี้ไร่หนึ่งสิได้จักหลุมจักต้น
ไร่หนึ่งจะอยู่ประมาณพันแปดพันเก้า
พันแปดพันเก้า ทีนี้ก็วันนี้มาขุดหลุมแล้ววันนี้ เอาเดี๋ยวผมจะดูเรื่องขุดหลุมเนี่ย เมื่อก่อน เมื่อก่อนใช้เสียมขุด ใช้จอบขุด วันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว วิวัฒนาการใหม่ ใช้เครื่องขุดเลยนะ อ่า ไปดูเครื่องขุด ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยที่ผสมมาแล้วลุงจันทร์เนี่ย
ครับ
เอ่อ
ปุ๋ยที่ผสมมาแล้ว
ผสม ผสมยังไงครับเป็นที่ผสมเนี่ย
มันมันมียากันเชื้อราเนี่ย
มียากันเชื้อรา
ครับมันมีปุ๋ยสองสูตรนะครับอยู่นี่มัน
มีสูตรยังครับปุ๋ย
สูตรหกกับสูตรสิบสองครับ
อ๋อ สูตรหกกับสูตรที่สอง
สูตรสูตรหกนี่มันเป็นสูตรของยาอยู่แล้ว
อ๋อ สูตรหกนี่เนาะ
ครับ
สูตรของยา กับสูตรยังก็
แล้วสูตรสิบสอง
สิบสอง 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 สิบสองนี่บ่
ครับ
อืม โอ
สอ้งสิบเอ็ดสิบแปด
สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด
ยาลา
อืม ยาละ กับอันสูตรหก
ครับ
และก็ยากันเชื้อรา
ครับยากันเชื้อรา
สามอย่างอยู่ในลงเรียบร้อยแล้ว
ลองคนหลุม
อ๋อ
เตรียมเตรียม
เตรียมเนาะ ผสมยาง สามอย่างนี้แล้วก็ เอาไปลง ใส่หลุม
พร้อมปลูกครับเออผสมพวกนี้แล้วก็ลงใส่หลุม
ใส่หลุมเขาเรียกว่ารองก้นหลุม ด้วยปุ๋ยกับยากันเชื้อราเนาะ
ครับ
ใส่หลายเท่าบ่ครับต่อหลุมอ่ะ
มันมัน ซ้อนซ้อนซาเหรอครับ
บ่ เอาเอาเอาสันอย่างยายเป็นใส่ปุ๋ย รองพื้นเนาะยายเนาะ เอาดู โอ้ประมาณช้อน หนึ่งช้อนเนาะ ใส่ไปเลยเนาะ เราจะปลูกวันไหนก็มาปลูกได้ อ่า ครับ อ่า ไถสามครั้ง ขุดหลุม เสร็จแล้วก็ รองพื้นด้วยปุ๋ย นะครับ ตามสูตรของแต่ละคนนะครับพร้อมยากันเชื้อราด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็นำต้นกล้า ยาสูบมาปลูกอีกที่หนึ่งครับ ส่วนขั้นตอนการปลูกเดี๋ยวจะมาติดตามสวัสดีครับวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาติดตาม ดูเรื่องการปลูกยาสูบที่บ้านแพงนะครับ ยาสูบเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของบ้านแพง เราไปดูวิธีการปลูกยาสูบกันครับวันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูการปลูกยาสูบ เรามาดู การวางระบบน้ำ ที่จะมาใช้ในการปลูกนะครับ น้ำนี้ สูบมาจากน้ำโขงนะครับ น้ำโขงมาถึงนี่ก็ประมาณ สามร้อยกว่าท่อน ท่อนละสี่เมตร <laughs> เป็นกิโลนะครับกิโลกว่าๆ <laughs> ไม่ไม่ใช่ใกล้นะครับไม่ใช่ใกล้มาดูวิธีการวางนะครับก็จะวางท่อมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ มาถึงจุดที่จะใช้ ก็จะเชื่อมด้วย วาล์วนะครับท่อนวาล์วเสียบท่อนวาล์วไป มาแยกซ้ายแยกขวา แยกมาทางซ้าย วาล์วหนึ่ง ต่อด้วย สลับกันไปเป็นระยะระยะ แล้วก็จะต่อด้วยสายยาง สายยาง ไปฉีดตามหลุมที่จะปลูกต้นกล้าเนี่ย เขาเอาใส่ กระบะนี่ จักมือจังเอามาปลูกได้ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ อ๋อกสิใหญ่ประมาณนี้แหละ โอ้ โอ้โอ้นี่ถอด แกะออกจากกระบะมาเลยเนาะ โอ้ปลูกเลย ครับครับวิธีปลูกก็คือ น้ำนะครับเอาน้ำลง ครับ ปล่อยน้ำลงหลุม ให้ ชุ่มพอสมควรนะครับชุ่มพอสมควรแล้วก็ เอา ตุ่มยาสูบเนี่ย ปักลงไปนะครับดำเหมือนดำนานะครับ ทำคล้ายๆดำนาเพราะว่าปล่อยน้ำลงเยอะนะครับลงหลุม น้ำจนชุ่มนะครับดูทีมงานนี้บ้างครับ ก็สวนลุงจันทร์เช่นเดียวกันครับ อ่าเป็นสองทีม ทีมนี้เหมือนกันก็จะมีคนโจกน้ำ หนึ่งคนอันนี้คนปลูกสองคน โจกน้ำโจกน้ำก็คือ รดน้ำ ตอนปลูก ครับรดน้ำตอนปลูก โอ้ต้นกล้านี่งามเนาะต้นกล้าเนาะ งามเลยถือว่างามเลยนี่ งามเลยแหละ ยาพันธุ์ยังเกาะ เวอร์จิเนีย ต้นกล้านี้อายุประมาณหนึ่งเดือน ที่กล้าอยู่ในกระบะนะครับหนึ่งเดือนยาสูบบ้านแพงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ จะประมาณนี้นะ